นะคะ อยู่ที่ 0.4 เมตรค่ะ ระดับน้ำฟองกลมมีความไว 8 ลิปดาต่อ 2 มิลลิเมตรค่ะ โครงสร้างกันน้ำกันฝุ่น IP54 ค่ะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ สวัสดีค่ะ แอมจาก P Number One นะคะ วันนี้แอมจะมาแนะนำกล้องระดับยี่ห้อ PRECISION AL-32 Pro นะคะ มาดูกันนะคะว่ากล้องจะมีหน้าตาและลักษณะสเปคเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ คือรุ่น PRECISION AL-32 Pro ค่ะ ตัวกล้องจะมีระบบ Magnetic Dumbing System นะคะ เหมาะกับงานทุกสภาพค่ะ มีระยะส่องได้ไกล 400-500 เมตรค่ะกำลังขยายเลนส์นะคะอยู่ที่ 32 เท่าค่ะ ระบบอัตโนมัติบวกลบ 15 ลิปดา ระยะมองเห็นภาพชัดสุดนะคะ อยู่ที่ 0.4 เมตรค่ะ ระดับน้ำฟองกลมมีความไว 8 ลิปดาต่อ 2 มิลลิเมตรค่ะ โครงสร้างกันน้ำกันฝุ่น IP54 ค่ะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ เป็นวัสดุผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานค่ะ และได้การพัฒนามาจากรุ่น PRECISION AL-32 ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจหรืออุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะคะ จะมีเป็นที่บริษัท P Number One จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือที่กล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ อยู่ตรงโครงการสัมมากรเพชรรังสิตนะคะ หรือว่าจะสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กันได้ที่เพจของร้านนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ